สวัสดีทุกคนนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะเดินทางนะ ไปล่าหมอกนะครับผมที่ภูทับเบิกกันนะครับ นี่เลยวิวสวยๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเส้นทางขึ้นภูทับเบิกตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะไปทำภารกิจนะครับ หาที่พักนะครับ คือเราไปโดยไม่ได้วางแผน ไม่ได้จองอะไรกันเลยนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันเราจะได้ที่พักหรือเปล่านะครับ ข้างบนจะสวยแค่ไหนบรรยากาศจะดีไหม ไปดูกันเลยครับ ก็นั่นแหละครับทุกคน ครั้งนี้เราจะเดินทางไปล่าหมอก ขึ้นเขาที่ภูทับเบิกกันครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตเส้นทางให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ภูทับเบิกนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ เราก็ไปบ่อยแล้วแหละ ในหลายๆ อี พี แล้วก็เคยไปหลายครั้งแล้วเนาะครับ เออ ครั้งนี้ก็เดินทางชิวๆเหมือนเดิมครับ ค่อยๆไปครับ จากจังหวัดมหาสารคาม ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ผ่านเขาน้ำหนาวนะครับ ค่อยๆขับไปนะครับ แล้วก็ผ่านสะพานห้วยตองนะครับผม นี่ นั่นแหละครับ ค่อยๆไปนะ เออ ขึ้นเขาก็อย่าประมาทนะครับผม ค่อยๆไปเหมือนเดิม แล้วก็พอไปถึงทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ ตรงเซเว่นนะครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นไป เราก็ไปดูเส้นทางเลยครับ ว่าจะยากง่ายแค่ไหนครับผม ตอนนี้เรากำลังขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับผม เลี้ยวซ้ายตรงที่ทางขึ้นที่เป็นเซเว่นนะครับ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆครับผม ชิวๆนะ อ่า วันนี้เอารถใหม่มานะครับ ก็ไม่ได้ขับยากอะไรเท่าไหร่นะครับผม ไป ค่อยๆไปกันต่อครับผม แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ เราก็ไม่ประมาทนะครับผม ค่อยๆขับไปนะครับ ใครรีบก็เหมือนเดิมครับ ใครรีบไปก่อนเลยนะครับผม โอเค ไป ไปดูเส้นทางภูทับเบิกกันครับ ตอนนี้ผมใส่ที่เกียร์สามนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับผม ค่อยๆไปนะ เออ เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับผม แต่ว่าก็สลับเป็นแมนนวลได้นะ ก็สบายครับ ค่อยๆขับไปครับผม ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ใช่ครับ ฝนตกนี่ ข้อดีคือมีหมอกให้ดูเลยนะ มั่นใจได้เลยว่าเจอหมอกแน่ๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือถนนก็จะลื่นหน่อยนะครับ อุ้ยดูดิ ยังใช้เกียร์สามอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ไปเรื่อยๆครับ ภูทับเบิกนะ เส้นทางก็มีหลุมมีบ่อนิดหน่อยนะ โอ้โหโอ้ โอเค ค่อยๆไปนะครับ ระยะทางตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ก็จะถึงนะครับตรงยอดภูทับเบิกนะ โอ้ภูเขาสวยมากอะทุกคน ยอด เมฆแบบว่า คุมหมอกเลยนะตอนนี้อะไรวะ หมอกแบบว่าคุมภูเขาเลยนะครับ ตอนนี้นะ เริ่มที่จะขับยากแล้วนะครับ เริ่มที่จะเป็นโค้งแล้วนะครับผมตอนนี้นะเออ ก็เรื่อยๆครับ ค่อยๆไปเหมือนเดิมครับผม เกียร์สองนะครับ ตอนนี้ชันมากนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ กลับขึ้นมาที่เกียร์สามนะครับผม ค่อยๆไปต่อนะครับ โอ้สวยมากข้างบนอ่ะ ตอนนี้เราเริ่มที่จะขึ้นมาเท่ากับหมอกที่เราเจอแล้วนะครับ เหมือนเราอยู่ในหมอกนะตอนนี้ ระยะทางไม่รู้เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะประมาณสิบหกนาทีนะครับ ก็ขึ้นมาเกียร์สามครับตอนนี้ค่อยๆไปนะครับ เราอยู่ในหมอกแล้วนะตอนนี้นะ โอเคข้างหน้ารถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมขับเหมือนเดิมนะครับรักษาระยะห่างนะ ก็รอจังหวะส่งนะครับผมเออ โอเค ไป ค่อยๆไปเหมือนเดิมครับ วันนี้ไม่มีคนถ่ายรูปเลยนะ จะได้รูปไหมเนี่ยทริปนี้ ค่อยๆไปแล้วก็รักษาระยะห่างเหมือนเดิมครับผมใช้เกียร์ต่ำนะครับตอนนี้ก็ลงมาที่เกียร์สองแล้วแหละ โอเคครับทางชันอีกที่นะหนึ่งนะครับผมค่อยๆไปกัน ใช้เกียร์สองอยู่นะครับเรื่อยๆนะครับผมพอเป็นทางตรงผมก็กลับมาเกียร์สามนะครับ มองลงไปข้างล่างที่บ้านมองข้างล่างเลยเด่น่ากลัวไหมหนูนะดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นไหมน่ะนะ
อุ้ย
น่ากลัวไหมน่ะเราตอนนี้เราอยู่บนเมฆแล้วนะเราอยู่บนข้างบนฟ้าสูงมากเลยนะดูไหม
ตัว ตัวจัง เฮ้ยนี่ไงหนูเห็นเมฆตรงนั้นมันลอยอยู่
เออ
ลอยเร็วมาก แต่ทำไมอะ
ที่จริงพักอย่างนี้ก็ได้นะ
ไม่น้องตรงนั้นน้องดูหมอกดูหมอกอุ้ย
โอ้ โห
โอ้ย
หมอกสวยจัง
เต็งถ่ายรูปหน่อย โอ้ยสวยเกิน
เอา ไม่สวยอะไร อะไรสวย อะไรสวย ในหมอกเนี่ย
ภูทับเบิกก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาก็ไม่เคยผิดหวังสักทีเนาะ ดีเลยครับ บ้านดอยน้ำเพียงดินแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ใช้เกียร์สามนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะพักที่ไหนนะ <laughs> เรามาแบบว่าแค่จะมาภูทับเบิกนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้จองเลยนะว่าจะไปนอนที่ไหน ตอนนี้ก็ยังไม่จองนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาที่พักแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับว่าเราจะได้พักที่ไหนนะครับ วันนี้บนภูทับเบิกนะ เหลือระยะทางอีกประมาณสี่กิโลนะครับ ในนี้มันบอกว่าจะถึงในอีกสิบนาทีนะ บนยอดภูทับเบิกนะครับ ก็ขับเรื่อยๆเหมือนเดิมครับผมใช้เกียร์ต่ำผมใช้เกียร์สามอยู่นะ ตอนนี้นะ ค่อยๆไปเหมือนเดิมนะครับ ทางชันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเมื่อกี้นะ ก็ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ ใส่เกียร์สองนะครับ ใกล้ถึงแล้วแหละ ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ
ขี่ไปจอดตรงนั้นก็ได้ ที่เดิม ผู้พิชิตร้อยสิบเอ็ดโค้ง หนาวไหม
หนาวอยู่อะ เรามาถึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้บนยอดภูทับเบิกนะครับ อากาศเย็นมากอะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ ยินดีต้อนรับผู้พิชิต หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งนะครับ หมอกแน่นๆเลยตอนนี้ สุดยอดเลยครับ เต็มเต็มแล้วเหรอครับ อ๋อ นึกว่าว่าง พอจะมีที่แนะนำไหมครับ
นี่จะมีที่ของแม่อยู่กำลังยืนอยู่นี่
แม่ที่กำลังยืนอ๋อครับ
นี่ของเขาจะอยู่ข้างบนหน่อย
อ๋อ ขี่ขึ้นไป เออ
จอดตรงที่เขาบนมือนั่นแหละจอดตรงนั้นแล้วก็เดินเท้าไปข้างบนหน่อย
ครับ อ๋อ แล้วมันจะชันขึ้นได้ไหม
ได้ได้แล้วก็ขึ้นไปนู่นเลย
อ๋อ โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองสอบถามเขาดูเนาะ
อืม ไปผม ผมมือรออยู่
โอเคครับ <laughs> ขอบคุณครับผม ต่อไปก็คือเป็นภารกิจนะครับ ภารกิจหาห้องพักนะ ตอนนี้เวลาหกโมงแล้วอ่ะ เรายังไม่ได้ห้องพักเลยทุกคน ไป ลุยกันต่อครับผม ตอนนี้เราได้ที่พักกันแล้วนะทุกคน เรากำลังขึ้นเขาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าห้องเป็นไงเนาะ ไป โอ้ สวยมากตรงเนี้ย เป็นหมอกนะ
จะสอนน้อยเนี่ยมีคนค่ะ
<laughs> อ่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็กสองครับ ขอดูห้องหน่อยครับ
อ่าได้ค่ะ
เป็นไง โอเค
ดูได้
<laughs> มาแบบไม่จองไม่อะไร
อืม
<laughs> ว่างทั้งสองเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค
มาสามสอง
เข้าไปดูนะครับ ห้องนี้เป็นไง อ่า
หมดที่นี้แล้วไม่น้องก็เต็มหมดแล้วค่ะ
อ๋อครับ
เหลือสองห้อง
โอเค มีห้องน้ำในตัวโอเคครับ
ใช่มีห้องน้ำมีน้ำอุ่นให้
อืม อ่า เยี่ยม อ่า เดี๋ยวเอาเลยครับผม
อ๋อ
<laughs> ครับ เดี๋ยวพักนี่แหละครับผม
อืม ค่ะมีเมนูอยู่ในห้องค่ะจะกินอะไรสั่งได้ทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ โอเคครับอืม
ค่ะ
ห้องน้ำโอเค
เปิดไฟตรงนี้ดูห้องน้ำก็ได้
ครับ
อ่าฮะ
อ่า เยี่ยมครับ มาได้แล้วมีสองคนนี่แหละ แต่ว่าเด็ก อ่า เด็กก็นอนด้วยกันได้ครับ
ใช่
<laughs> เด็กเล็กสองคน
ใช่ อันนี้นอนได้
โอเค งั้นเอานี่แหละครับผม
เอาห้องเดียวใช่ไหม
<laughs> ห้องเดียวครับห้องเดียวโอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขนของเข้าเลยเนาะ
ค่ะเข้าเลยค่ะ
ครับ ได้ละ เราได้ที่พักแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราขนของเข้าที่พักกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาได้ที่พักแล้วนะครับ เราอยู่บนภูทับเบิกนะครับ โอ้ยมาถึงฝนก็ตกเลยนะ สุดยอดเลยครับ โคตรเย็นอยู่ตรงเนี้ยเย็นมากนะ สุดยอดเลยครับ เอ๊ะข้างหลังเราเนี่ยมันเป็นภูเขานะครับ เราก็ถ้าแบบ หมอกมันไม่แน่นขนาดเนี้ย เราจะเห็นแบบว่าหมอกสวยๆเลยนะครับ เมื่อกี้นะ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว หมอกหนาตึ๊บเลย เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวมากินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนแล้วครับ ขับรถมาประมาณ เอ่อ เท่าไหร่ สี่ถึงห้าชั่วโมงอะนะ เมื่อกี้นะ จากมหาสารคามนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ชิวๆครับ บรรยากาศสบายๆครับ มาพักผ่อนนะครับ โอเค ลุย เย่ ห้องน้ำนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นชักโครกนะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้นะครับ มีระบายอากาศด้วยนะ ข้างบนนะ เออ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ ใช้ได้ นี่ ฮะ ย่อยไหม อืม น้องอร่อยไหมครับ อืม บรรยากาศตอนมืดนะครับ ตอนเย็นนะ ตอนนี้ประมาณ อ่า กี่โมงแล้ววะ หนึ่งทุ่มนะครับ นี่ โอ้ สุดยอดเลยทุกคน ตรงนั้นน่ะ เรามองเห็นหมอกหมดเลยนะ เป็นหมอก เป็นเมฆหมอกหมดเลยนะ ที่เรามองไปอ่ะ สวยมากเลยครับทุกคน สุดยอดอ่ะ ไม่เคยผิดหวังจริงมาภูทับเบิกนะ เออ <laughs> สวยจริง อันนี้จะเป็นวิวแบบว่าวิวเมืองนะครับ แต่ว่าข้างหลังเราครับ นี่ ตรงนี้ครับ พาเดินไปดูนะ มันเป็นแบบว่า อ่า วิวภูเขานะครับ สุดยอดอ่ะ ดูนะ ตรงนี้นะ วิวภูเขานะครับโอ้ เมื่อกี้นี่เมฆหมอกมาเนี่ยสวยเลยครับตรงนี้นะ ถือว่าเป็นที่เดียวที่ได้สองวิวนะครับก็โอเคนะ ห้องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแบบนี้ก็น่าจะราคาประมาณนี้กันนะครับ เออแต่ว่าข้างหน้าก็ไม่ได้กว้างอะไรนะข้างหน้าตรงนี้นะครับสบาย สำหรับพวกเราก็มีทางไว้นอนก็โอเคแล้วครับฮ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวรอกับข้าวครับเดี๋ยวดูกันเมนูวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะครับรอต่อไปเย่ บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะครับเราก็ได้เจอหมอกแน่นๆเลยครับดังที่เราตั้งใจไว้นะครับผมหมอกหนาๆเลยโอ้ยเต็มไปหมดนะครับแล้วก็เจอฝนด้วยนะค่อนข้างที่จะออกไปทางพายุนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับข้อดีนะครับก็คือถ้าฝนตกนะครับเราก็จะได้เจอหมอกนี่แหละวิวสวยๆไปเลยครับไม่ได้ไปไหนมากมายนะครับใน อี พี นี้ก็คือพามาดูเส้นทางขาขึ้นขาลงแล้วก็ที่พักแค่นี้แหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเมนูเย็นเราจะได้อะไรกินกันครับ เมนูของเราครับผมผัดกะเพราแล้วก็ส้มตำนะครับนี่ กะเพราหมูสับนะ ส้มตำนะตำไทยนะครับ ง่ายๆนะครับวันนี้ ฮ่า สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เราก็กินข้าวแล้วนะครับ ข้างนอกแบบว่าหมอกหนาตึ๊บเลย <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะกินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้สักหน่อยก็จะนอนต่อครับ หนาตึ๊บเลยตอนนี้หมอกอ่ะโอ้ยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะขับรถลงได้หรือเปล่านะเออ ก็รอไปครับ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้ว โทรศัพท์เป็นไหนหมด แปดโมงนะครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงนะ เดี๋ยวรอดูสักประมาณสิบโมงแล้วกันครับ ก็ ดูสถานการณ์ต่อไปครับ ไม่งั้นถ้ามืดอย่างนี้ก็ไม่อยากเสี่ยงขับรถลงเนาะ โอเค ไป รอดูกันครับ นอนแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบแล้วทุกคน อาบน้ำแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะ น่าจะปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับผมในทริปภูทับเบิกนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เออ ไม่ได้ไปไหนอ่ะ ฝนตกนะครับ แล้วก็น่าจะพายุเข้าแหละอ่ะ แต่ก็เจอหมอกนะ ก็โอเคอยู่ครับ อากาศเย็นสบายนะ เอาเปิด เปิดไว้ เปิดไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าขาลงเนาะ ผมจะถ่ายตอนลงนะครับ ว่าลงยากหรือเปล่าเนาะ จะเป็นยังไงบ้างแล้วกัน แล้วก็จะปิดคลิปเลยครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ Programmer Racing ครับผม ทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆไปกันอยู่นะครับผม ผมใช้เกียร์สองนะครับ ลงมานะ ค่อยๆไปนะครับ ทางค่อนข้างที่จะหมอกหนาแน่นนะ ตอนนี้ก็ safe safe ไว้นะครับผมใช้เกียร์ต่ำนะครับ เหมือนเดิมครับผม ใครรีบไปก่อนเลยนะครับ ผมเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ โอเค ค่อยๆไปกันครับ พอลงมาได้ระยะหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนว่าหมอกก็เริ่มที่จะลดลงอยู่นะ เริ่มที่จะมองเห็นทางแล้วครับ อ่า เดี๋ยวถ้า เจอแบบว่าคาเฟ่ดีๆนะ อาจจะจอดแล้วก็จิบกาแฟเติม เติมกาแฟยามเช้ากันก่อนครับผม แล้วก็ให้เด็กๆกินแบบว่า เค้กอะไรงี้นิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะได้แวะที่ไหนไหมครับลุยกันเลยครับ เราต้องแบบค่อยๆไปนะครับ รถค่อนข้างที่จะติดนะทีนี้ได้ใช้เบรกเยอะกว่าเดิมเลยนะครับ กินเบรกตอนนี้แบบตลบอบอวนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของรถเราหรือว่าคันอื่นนะครับผม แต่ว่าวิวก็สวยเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ยสุดยอด เดินทางกันต่อครับ ค่อยๆไปเหมือนเดิมครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราลงมาจากภูทับเบิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ปิดคลิปตรงนี้เลยละกันครับผมอีกรอบหนึ่งละกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะไปไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะ อี พี ต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ